พระเจ้าพระองค์ทรงพระชนอยู่และอยู่ท่ามกลางเรา พี่น้องคะเราขอพระเจ้าช่วยเราหากท่านมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยความท้อแท้เผชิญปัญหาที่ไม่มีทางออกหรืออนาคตที่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรพี่น้องคะเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความเชื่อและวางใจในพระเจ้าในเวลานี้ร่วมกันว่าทุกสิ่งที่เราเผชิญอยู่นั้น เราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงช่วยและนำให้เราก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคปัญหาด้วยความรักของพระองค์และด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้าพี่น้องคะเราได้อธิษฐานในเวลานี้เป็นการส่วนตัวมอบภาระมอบความทุกข์ลำบากนั้นไว้กับพระเจ้า และเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบเรานะคะ ข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราทุกคนมาแสวงหาพระองค์เราจดจ่อตั้งใจรอคอยเสียงของพระเจ้าขอพระเจ้าได้โปรดทรงเคลื่อนไหวในท่ามกลางเราขอพระเจ้าช่วยให้เราได้ยินเสียงของพระองค์ให้เราได้รู้ว่าพระเจ้ามีแผนการอะไรสำหรับคริสตจักรมีแผนการอะไรสำหรับเราแต่ละคน และพระเจ้าจะนำเราอย่างไรพระเจ้าจะช่วยเราอย่างไรข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นพระองค์ทรงเห็นพระองค์ทรงรู้และพระเจ้าทรงมีแผนการอันดีที่จะช่วยเหลือและปลดปล่อยอย่างอัศจรรย์ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าพระบิดาลูกเชื่อและวางใจในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงทำการอันยิ่งใหญ่ เหนือความคิดของเราเหนือสิ่งที่เรามองเห็นเหนือสิ่งที่เราได้ยินเหนือสิ่งที่เราคิด พระเจ้าจะทรงทำและขอพระองค์ทรงพูดกับเราแต่ละคนในวันนี้ผ่านการนมัสการพระเจ้าและก็การฟังคำเทศนาขอพระเจ้าฟื้นจิตวิญญาณของเราขึ้นพระบิดาเราเชื่อและวางใจในพระองค์พระเจ้าสถิตท่ามกลางเราเราขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน ขอบคุณพระเจ้า ค่ะอาเมนพี่น้องคะวันนี้เราเชื่อใช่ไหมคะว่าทุกสิ่งที่เราเผชิญอยู่พระเจ้าจะทรงช่วยเรานะแม้บางทีเราไม่ได้บอกใครนะคะแต่พระเจ้าทรงรู้และจะทรงช่วยเราทั้งสิ้นเลยแล้วเราลุกขึ้นยืนเพื่อเราเข้ามานมัสการพระเจ้านะคะยังมีความชื่นชมยินดีมีความสดชื่นในพระนิเวศของพระเจ้าเสมอนะคะแล้วร้องเพลงนี้ด้วยกันยังมีสายธารในพระพลาพระเจ้า อาเมนยังมีสายธารในพระพลาพระเจ้าเปี่ยมด้วยความชื่นบานเอายิ้มหน่อยอ่ะยังมีสายธารในพระพลาพระเจ้าเปี่ยมด้วยความชื่นบานอีกสักครั้งหนึ่งยังมีสายธาร ยังมีสายธารในพระพลาพระเจ้าเปี่ยมด้วยความชื่นบานยังมีสายธาร ยังมีสายธารในพระพลาพระเจ้าเปี่ยมด้วยความชื่นบาน พระองค์จะทรงประทับอยู่ไกลจะไม่หวั่นไหวเป็นนี้ พระองค์จะทรงประทับอยู่ไกลจะไม่หวั่นไหวเป็นนี้ ยังมีสายธารยังมีสายธารในพระพลาพระเจ้าเปี่ยมด้วยความชื่นบานอาเมน ยังมีสายธารในพระพลาพระเจ้าเปี่ยมด้วยความชื่นบานพระองค์อยู่ใกล้เราพระองค์จะทรงประทับอยู่ไกลจะไม่หวั่นไหวเป็นนี้ พระองค์จะทรงประทับอยู่ไกลจะไม่หวั่นไหวเป็นนี้พระองค์จะทรงประทับอยู่ไกลพระองค์จะทรงประทับอยู่ไกลจะไม่หวั่นไหวเป็นนี้ พระองค์จะทรงประทับอยู่ไกลจะไม่หวั่นไหวเป็นนี้ พระองค์ทรงเป็นความหวังของเราเป็นดวงอาทิตย์ป้อมปราการ ทรงประทานสวรรค์ไว้ในบุคคลผู้เดินอย่างอีกสักครั้งหนึ่งพระองค์ทรงเป็นพระองค์ทรงเป็นความหวังของอาเมนเป็นดวงอาทิตย์ป้อมปราการ ทรงประทานสวรรค์ไว้ในบุคคลผู้เดินอย่างเที่ยงธรรม ข้าแต่พระเจ้า ทรงเป็นองค์จอมโยธา ความสุขเป็นของ คนที่วางใจในอาเมนพระองค์ทรงเป็นความหวังของเราเป็นดวงอาทิตย์ป้อมปราการ ทรงประทานสวรรค์ไว้ในบุคคลผู้เดินอย่างเที่ยงธรรม ข้าแต่พระเจ้า ทรงเป็นองค์จอมโยธา ความสุขเป็นของ คนที่วางใจในอาเมนพระองค์ทรงเป็นความหวังของเราเป็นดวงอาทิตย์ป้อมปราการ ทรงประทานสวรรค์ไว้ในบุคคลผู้เดินอย่างเที่ยงธรรมบุคคลผู้เดินอย่างเที่ยงธรรม อาเมน พี่น้องคะพี่น้องเดินกับพระเจ้า อย่างเที่ยงธรรมใช่ไหมคะอย่างถูกต้องพระเจ้าก็จะประทานพระพรและพระองค์เป็นความหวังของเราทุกๆคนนะคะน้องสรรเสริญพระเจ้านะจะเจออะไรก็ตามเรายกมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดใจของเรานะคะ จงสรรเสริญพระเจ้าเธอเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์อาเมน พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าบอกตัวเองครั้งสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์อาเมนพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันอาเมนร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าร้องเพลงและเต้นรำร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าร้องเพลงและเต้นรำร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าทุกสิ่งสรรเสริญพระองค์ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า อาเมน พี่น้องก็ สรรเสริญพระเจ้าใช่ไหมคะเพราะพี่น้องก็หายใจอยู่ใช่ไหมคะดังนั้นเราทุกคนเมื่อเราหายใจเราก็สรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะแม้ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเราอาจจะเผชิญความทุกข์ยากลำบากหรือยังไม่มีทางออก แต่ปากของเราที่สรรเสริญพระเจ้าก็ประกาศความเชื่อของเราถึงความยิ่งใหญ่และความประเสริฐของพระเจ้า แล้วพระองค์จะทรงทำในชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะคะ อาเมน โอ้พระวิญญาณของพระเจ้า สถิตท่ามกลางเรา พระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมนาฮูมบทที่1ข้อ7กล่าวไว้ว่า พระเจ้าประเสริฐ ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งในวันยากลำบาก พระองค์ทรงรู้จักผู้ที่เข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ และพระธรรมสดุดีบทที่ 17 ข้อ 8 ได้กล่าวว่า ขอทรงรักษาข้าพระองค์ดังแก้วตา ขอซ่อนข้าพระองค์ไว้ภายใต้ร่มปีกของพระองค์ พระเจ้าจะซ่อนเราไว้ใต้ร่มปีกของพระเจ้าเพราะความประเสริฐของพระองค์ และจะทรงช่วยเรา ทรงอยู่เคียงข้างเรา พระบิดาเราขอยกย่องพระนามพระองค์ เชื่อและวางใจในการจัดเตรียมทุกสิ่งจากพระเจ้า พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา ทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศ เสมอมา ทั้งสิ้นในเรา จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ ทั้งหมดชีวิต จะอยู่เพื่อสรรเสริญอีกสักครั้งพระเจ้าประเสริฐพระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา ทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศ เสมอมา ทั้งสิ้นในเรา จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ ทั้งหมดชีวิต จะอยู่เพื่อสรรเสริญ เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิต ในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์อีกสักครั้ง พระเจ้าประเสริฐ พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา ทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศ เสมอมา ทั้งสิ้นในเรา จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ ทั้งหมดชีวิต จะอยู่เพื่อสรรเสริญ เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิต ในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวง ใจได้สรรเสริญพระองค์โอ้เชิญพระวิญญาณพระเจ้า เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิต ในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์อีกสักครั้งเชิญพระวิญญาณพระเจ้า เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิต ในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเว ลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์สัมผัสในรักพระองค์ สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายใน ให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์ เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจ ร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจ ร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ท ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อน ตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจ ร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจ ร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้า ดีต่อฉันอาเมน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สายไม่รีบร้อน ตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอพระเจ้าดีต่อฉันพระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลา เสมอ ไม่ช้า และไม่สาย ไม่รีบร้อน ตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทัน เวลา เสมอ ไม่ช้า ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อน ตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมออีกสักครั้งไม่ช้า ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อน ตามใจฉันทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทัน เวลา เสมอ อาเมน น้องย้ำในใจเรา ทรงดีต่อเรา และจะทรงมาทันเวลาเสมอ ทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของเราแต่ละคน พระองค์ไม่ช้าไม่สาย พระองค์มาในเวลาของพระองค์ และพระองค์จะช่วยเรา และเราจะรู้เลยว่า นี่คือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงทำ ในชีวิตของเรา พระบิดา เราเชื่อในพระองค์และขอพึ่งพาพระองค์เพียงผู้เดียวอาเมน โอ้ฮาเลลูยา ความสุขภายในใจ ล้นเต็มอยู่ภายใน เรา ดวงใจจิตวิญญาณให้เกิดความ ยินดี พระประทานความสุข ยามทุกข์ทรงเป็นเพื่อน ทรงชูใจ ด้วยความเมตตาอย่างอา ศจรรย์ เรานมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรานมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง จะมีผู้ใดเปรียบพระองค์ สหายเลิศใน ใจ เรา ความสุขภายในใจ อาเมน ล้นเต็มอยู่ภายใน เรา ดวงใจจิตวิญญาณให้เกิดความยินดี พระประทานความสุข ยามทุกข์ทรงเป็นเพื่อน ทรงชูใจด้วยความเมตตาอย่างอัศจรรย์ เรา นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรานมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง จะมีผู้ใดเปรียบพระองค์ สหายเลิศใน ใจเรา เรา นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรา
นมัสการ
ด้วยจิตวิญญาณและความจริง จะมีผู้ใดเปรียบพระองค์สหายเลิศใน ใจ เรา อีกสักครั้งเราจะนมัสการพระองค์ เรานมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรา นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง จะมีผู้ใดเปรียบพระองค์สหายเลิศใน ใจ เรา จะมีผู้ใดเปรียบพระองค์ สหายเลิศใน ใจ เรา จะมีผู้ใด เปรียบเหมือนพระองค์ ชีวิตข้าไม่มีผู้ใด ที่เปรียบเหมือนพระองค์ พระเจ้าประเสริฐ และทรงแสนดีต่อเราเรื่อยไป ข้าจะเชื่อวางใจ ทุกสิ่งที่ข้าเผชิญ ข้าเดินไปได้ด้วยพระองค์ ข้าเชื่อพระองค์ ข้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ อาเมน พระเจ้าของข้า ทรงเป็นพระเจ้าเดียว พระเจ้าเที่ยงแท้ผู้เดียวที่ข้าวางใจ พระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรรับการสรรเสริญ ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผู้เดียว ฮาเลลูยา อาเมน ฮาเลลูยา
จงแสวงหาเราด้วยสุดใจของเจ้า จงแสวงหาเราด้วยสุดจิตสุดกำลังของเจ้า และเราเองจะเป็นกำลังให้กับเจ้า และเราเองจะเป็นแสงสว่าง และความหวังให้กับเจ้า โอ้ผู้ที่แบกภาระหนักและเหน็ดเหนื่อยทั้งหลายเอ๋ย จงมาหาพระเจ้า แล้วพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านทั้งหลาย หายเหนื่อย และเป็นสุข
อาเมน
ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้า
ฮาเลลูยา
อาเมน
ให้เราได้เข้ามาหาพระเจ้า มอบภาระทั้งสิ้นของท่านไว้กับพระเจ้า ความทุกข์ใจของท่านพระเจ้าทรงรับทราบ ความเหน็ดเหนื่อยของท่านพระเจ้าทรงรับรู้ บางเรื่องหรือหลายเรื่องเกินกำลังของ ท่าน พระเจ้าทรงรับทราบ แต่เวลานี้อยากให้เป็นเวลาที่ท่านได้มอบภาระอันหนักนั้นของท่านไว้กับพระเจ้า เหมือนดังคนคนหนึ่งที่แบกของหนักอยู่ และเอาของที่หนักนั้นไว้ให้อีกคนหนึ่งคือพระเจ้า และท่านไม่ได้ต้องแบกของหนักอันนั้นอีกต่อไป ภาระหนักนั้นคืออะไร มอบไว้กับพระเจ้า โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรง เข้าใจข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงทอดพระเนตรความคิดและจิตใจ โอ้ข้าแต่พระเจ้า เราขอมอบภาระทั้งหมดนี้ไว้กับพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอุ้มข้าพเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือข้าพเจ้า สรรเสริญและขอบคุณพระองค์เจ้าขอฝากไว้กับพระองค์ ขอบคุณพระองค์ พี่น้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักของพระเจ้า